อ่านภาษาบาลีอย่างง่าย 1. พยัญชนะที่ใช้ในภาษาบาลีนั้นมีทั้งหมด 33 ตัวก็คือ ไม่ใช่ 44 ตัวนะครับ คัดมาแค่ 33 ตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังงองู จอจาน ถอฉิง ชอช้าง ชอขเชยยอหญิง ตอบันตัก ถอสันฐาน ทอบรรโท ทอบันเท่า นอเนน ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู ปอปลา ผอพึ่ง พอพาน ผอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน สอเสือ หอหีบ รอลึก ส่วนจุดข้างบนอ่านว่าอังนะครับ พยัญชนะทุกตัวจะมีสระอะแฝงอยู่ แต่ไม่เขียนรูปสระให้เห็น เช่น กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังงู อ่านว่ากะนะ กอไก่อ่านว่ากะ ขอไข่ขะ คะ คะ งะ เป็นต้นนะฮะ ไม่อ่านกอขอคองอ คอคองออะไรเนี่ยนะ ส่วนข้อ 2 ทอหัวแตกเนี่ยนะครับ ทอบุญเท่า ไม่ใช่ทอบุญเท่านะครับ ทอหัวแตกตัวนี้นะครับออกเสียงเป็นดอเด็ก เช่น บัณฑิตนะปกติอ่านพันทิต ทอพุนโทนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่านว่าปันดิตะนะครับ ปันดิตะ พยัญชนะที่มีจุดข้างใต้พินทุ นะฮะให้ถือว่าเป็นตัวสะกด ถ้าพยัญชนะตัวหน้าสะกดมีสระอื่นอยู่ด้วย เช่น ทุกขตินะฮะทุกขตินะครับทุกขติ สิทธิอ่านว่าสิทธิครับ ไสยโยอ่านว่าไสยโยนะครับ อันนี้ คือมีพินทุให้ถือว่า เป็นตัวสะกดนะครับ แต่ถ้าพยัญชนะตัวสะกดไม่มีสระอื่น นอกจากถือเป็นตัวสะกดแล้วยังมีค่าเท่ากับไม้หันอากาศอีกด้วย เช่นนะครับอันนี้แต่ ถ้าพยัญชนะตัวสะกดไม่มีสระอื่น นอกจากถือเป็นตัวสะกดแล้วยังมีค่าเท่ากับไม้หันอากาศอีกด้วย เช่นนะครับ ไปดูต่อครับหน้านี้นะฮะ พินทุอยู่ข้างล่างต่อเต่าเห็นไหมครับ อ่านเป็นมหันอากาศคำว่าอัตถินะอ่านว่าอัตถิ ส่วนประโยคคำต่อไปนะครับไม่ได้ประโยคนะฮะวิปัตติเห็นไหมครับตัวนี้ มีพินทุอยู่ข้างใต้ต่อเต่าก็เหมือนเป็นปอปลาไม้หันอากาศต่อเต่านั่นเองเป็นพินทุที่อยู่ใต้พยัญชนะบางตัวเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็นตัวควบกล้ำเช่น เดียวกับภาษาไทยและออกเสียงกึ่งมาตรานะครับ เช่นกอไก่ต่อเต่าพินทุนะกอไก่ต่อเต่าพินทุเท่ากับกอไก่ไม้หันอากาศต่อเต่า ก็เป็นกัตตะกัตตวา กอไก่ไม้หันอากาศต่อเต่ากัดนะต่อเต่ากับวอแหวนสระอาเนี่ยไปควบกล้ำอีกรอบก็เลยเป็นตวา รวมเรียกว่ากัด อ่านว่ากัตตวานะครับ ส่วน พอพารอเรือนะฮะอ่านว่าพรม รอเรือหอหีบเนี่ยพินทุเนี่ยก็กับรอเรือแม่อากาศหอหีบก็เลยเป็นพอรอ แม่อากาศหอหีบพลัม มอม้าให้เติมสระเข้าไปเองนะ ให้มันเป็นสระก็คือมะก็เลยกลายเป็นพระมะ นะพระมะนะ ตัวพอพานพินทุรอเรือตัวแรกนะ มันไปควบกล้ำนะเป็นพระมะนะส่วนเทวะ นะฮะ เราไม่อ่านว่าเทวะละคราวนี้ มันจะอ่านว่าทวะนะฮะมันเหมือนกับพินทุใต้ทอทหารเนี่ย มันน่าจะไปลบล้างตัวสระเอทิ้งนะ แล้วมันก็อ่านทอทหารเนี่ยโดยเติมสระอะเข้าไปเป็นทะ นะฮะ แล้วส่วนวอแหวนข้างหลังเนี่ยมันไม่อ่านวะนะ มันเอาควบกล้ำเอาสระเอมาแทนนะฮะเป็นเททะเวนะฮะยากหน่อยคำนี้นะฮะทะเว ส่วนคำต่อไปคือ เราไม่ได้อ่านว่า อ่านว่าเตวะวะนะครับ เราไม่อ่านว่าเตวะวะนะแต่เราอ่านว่า ตะ เววะนะฮะตะเววะ ก็คือต่อเต่าวอแหวนนะ แล้วก็พินทุเนี่ย มันเหมือนกับเปลี่ยน สระเอต่อเต่าให้เป็นต่อเต่าสระอะก่อนนะเป็นตะ แล้วก็ สระเอวอแหวนนะ ตัวนี้ยากหน่อยครับเป็น ตะเว พินทุใต้วอแหวนเหมือนเป็นสระเอแทนก็เป็นตะเว วอแหวนปกติก็สระอะเข้าไป วะก็เลยกลายเป็นตะเววะนะฮะเหมือนสลับ เอาสระเอหน้าต่อเต่าไปหน้าวอแหวนตัวที่สองเนี่ยนะฮะ แล้วตัวเต่าตัวแรกก็เป็นตะนะครับตะเววะนะครับ
ข้อ 7ครับจบข้อ 5 ครับ
นิคหิตหรือเป็นจุดอยู่ข้างบนนะครับเราเรียกว่านิคหิตนิคหิตนิคหิตนะครับถ้าอยู่บนพยัญชนะออกเสียง อังนะครับออกเสียงแม่นอากาศงองูนั่นเองนะอังโดยออกเสียงแม่ ก็ไก่งองูคือตัวงองูนะเป็นตัวสะกดเช่น กอไก่รอเรือนอเนนนะฮะแล้วก็นิคหิตหรือจุดข้างบนนะครับนิคหิต ก็อ่านว่ากะละนังกะละนังนะครับกะละนังคือนอนเนนแล้วก็นิคหิตคือจุดข้างบนเนี่ยอ่านว่านิคหิตเนี่ย มันเหมือนกับ แม่อากาศงองูนะ อังนะครับก็เลยกลายเป็นนัง กะละนังนะฮะคำต่อมาคือ วะจะนอหนูวะจะนัง นะฮะวะจะนัง นะเพราะตัวนิคหิตข้างบนเนี่ยเป็นแม่อากาศงองูก็เป็นวัจนัง นี่ก็เป็นธรรมังนะครับธรรมังถ้าอยู่บนสระอิให้ออกเสียงเป็นอิงนะครับ อันนี้เช่นนะครับ เช่นคำต่อไป นะครับคำต่อไป เดี๋ยวเรา ดูต่อนะครับ อ่านเป็นอิงนะฮะเช่นคำว่า ธรรมะ ธรรมจา นะฮะ ธรรมจริง ก็คือออกเสียงเป็นอะไรเมื่อกี้นะครับเป็นอิงนะครับถ้าอยู่บนสระอิให้ออกเสียงเป็นอิงนะครับ นะตัวนี้ครับถ้าเป็นสระอิให้ออกเสียงเป็นอิง เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ย ก็ต้องออกเสียงเป็น คือจุดอยู่บนสระอินะครับมันคล้ายๆรอลึกนะครับตัวบนสุดซ้ายนะฮะเป็นธรรมจา ลิงธรรมจาลิง ตัวต่อไปก็คือเป็น กะลิง สุ นะฮะกะ ลิง สุ นะกะลิงสุบรรทัดที่3นะถ้าอยู่บนสระอุให้ออกเสียงเป็นอุงนะฮะ คือจุดอยู่บนตัวเต่าสระอุเนี่ย ก็ออกเป็นอุงนะครับ บรรทัดที่4ฮะตรงนี้ก็เลยเป็น กาตุง เพราะออกเสียงเป็น อุงนะครับสระงองูนั่นเองก็เลยเป็นกาสระงองูก็เป็นกาตุง ต่อไปก็เป็นทาตุงนะฮะต่อเต่าสระงองูนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพาหุงครับหอหีบสระงองูนะฮะก็เป็นพาหุง
ข้อ 8 ต่อครับ
สระพิเศษนะครับ
นะครับข้อ 7 จบ
เอยะสระเอออ่างยอยักษ์นะฮะแล้วก็ จุดที่อยู่ด้านล่างยอยักษ์เนี่ยนะครับ เราไม่ออกเสียงแล้วก็เป็นเอ แล้วยอยักษ์เดียวๆเราเรียกว่าสระอะเข้าไปก็เป็นยะก็เลยเป็นเอยะหรือออกเสียงเป็น อายะก็ได้นะครับก็คือสระเอออ่างยอยักษ์จุดเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนสระเอข้างหน้ากลายเป็นไม้มาลายไอไม้มาลายไอ ไม้มาลายแทนนะครับก็เลยเป็นไอ แล้วก็ยอยักษ์สุดท้ายก็เป็นยะนะอายะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะตัวอย่างนะกอไก่ นะ สระเอรอเรือ ก็เป็นกอไก่กะ เลสระเอรอเรือยอยักษ์ก็เลกะเล ยะ หรือเปลี่ยนเป็นไม้มลายเหมือนเดิมก็เป็นกะไรยะนะครับกะไรยะ อันนี้คำต่อมา ก็สระเอสอเสือยอยักษ์จุดข้างล่างก็ไม่ต้อง ออกเสียงอะไรก็เป็นเสเหมือนเดิม แล้วก็โยเสโยหรืออ่านเป็นสายโยก็คือเปลี่ยนจุด ใต้ยอยักษ์เนี่ยให้ไปเปลี่ยนสระเอข้างหน้าสุดให้เป็นไม้มลายแทนก็เป็นสายโย ก็ได้สรุปอ่านสองเสียงได้สองเสียงเป็นเซโยหรือสายโยก็ได้ คำต่อไปอาหุเน โยอาหุเนโยหรือเปลี่ยนเป็นอาหุไนโยก็ได้ได้สองเสียงนะครับจบข้อ 8ครับ
มาครับ สอเสือจุดข้างล่างเราอ่านว่าพินทุใช่ไหมฮะสอเสือพินทุอ่านว่าสะฮะมอม้าสระอาเนี่ย
เราเรียกว่าออกเสียงกึ่งมาตรานะอันเนี้ย สอเสือจุดข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าพินทุเนี่ยมันออกเป็นกึ่งมาตราโดยที่ว่า สอเสือจุดข้างล่างเนี่ยเป็นสะนะสอเสือสะสะแล้วมีหอหีบพ่วงเข้ามาเป็นหอหีบมอม้าสระอา ก็เลยกลายเป็นสมา นะครับสมาอาจจะเรียกว่ากึ่งมาตราตัวนี้นะต่อไปคำที่สองเป็นสอเสือจุดข้างล่างหรือพินทุข้างล่างเนี่ย เราอ่านว่าสะนะครับมอม้าสระอิแล้วก็มีนักนิกหิตข้างบนจุดเนี่ย นะ ก็เลยเป็น มิงมอม้าสระงองูมิง แต่เนื่องจากสอเสือพินทุข้างล่างเนี่ย มันจะกลายเป็นสะแล้วหอหีบด้วยนะแล้วหอหีบบวกกับมิงก็เป็นหมิง ก็เป็นสมิงนะครับ สอเสือพินทุข้างล่างเนี่ยเป็นตัวสะกดนะครับ เราเสียงคือมาตราที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้ว นะดูคำต่อมาเป็น ต่อเต่าสอเสือพินทุก็เป็นต่อเต่าไม้อากาศสอเสือเป็นตัดนะตัด แล้วก็สอเสืออย่างเดียวก็เป็นสะ นะฮะแต่พอสอเสือมามอม้าสระอาเนี่ย ก็เลยกลายเป็นสมานะตัดสมานะตัดสมานะครับก็คือเหมือนออกเป็นหอหีบไปนะครับตัดสมา สมาสอเสือมอม้าสระอาสมานั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อเต่าสอเสือพินทุก็เป็นตัดนะฮะแล้วสอเสือตัวเดียวก็เป็นสะ ตัดสะแล้วก็สอเสือมอม้า สระอิแล้วก็มีนิคหิตข้างบนเนี่ยเราอ่านว่า ตัดสมิง นะฮะสอเสือมอม้าอิสระงองูสมิง ตัดสมิงต่อไปก็คือ วัด วอแหวนต่อเต่า พินทุข้างล่างก็เหมือนไม้หันอากาศใช่ไหมก็เป็นวัด นะ แล้วก็ถอเถือถอถุงสระอุ สอเสือก็เป็นวัตถุ วัตถุนะวัตถุ แล้วสอเสืออย่างเดียวก็เป็นสะแล้วก็สอเสือมอม้า แล้วก็นิกหิตข้างบนก็ สลีก่อนแล้วนิกหิตเราอ่านว่าอิง ก็เป็นหมิง สอเสือมอม้าก็เป็น สลี แล้วก็มีนิกหิตข้างบนก็เป็นสมิง ก็เหมือนสอเสือมอม้าสลีงองูนั่นแหละก็เป็นสมิง ก็เป็นวัดนะรวมเป็นวัด ถุด สมิงวัตถุสมิงนะครับ อ้างอิงพระราชวิจิตร ปฏิภาณนะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม หมายเหตุอ่านบาลีไทยเพิ่มสัญลักษณ์สุตตวา สุตตะนะมีสัญลักษณ์ข้างบนแล้วก็วอแหวนสระอาสุตตวา คำว่าตะวาอ่านเร็วๆนะครับตะวานี้ต้องอ่านเร็วนะครับเป็นสุตตวาสุตตวา เป็นต้นนะครับจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ